สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องของการหาผลลบโดยการตั้งลบไม่มีการกระจายค่ะ ก่อนอื่นคุณครูขอให้นักเรียนเขียนวันที่ก่อนนะคะ วันนี้วัน วันจันทร์ที่ เก้า สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ โดยขึ้นหัวข้อว่าการหาผลลบโดยการตั้งลบไม่มีการกระจายค่ะ การหาผลลบโดยการตั้งลบไม่มีการกระจาย ไม่มีการกระจายนะคะ อ่า มาดูค่ะ การหาผลลบโดยการตั้งลบไม่มีการกระจายเป็นอย่างไร ดูตัวอย่างนะคะ ข้อที่หนึ่ง หกร้อยสามสิบเก้า ลบ สี่ร้อยสิบเก้า เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ อันนี้คือโจทย์ที่คุณครูให้นะคะ เวลาคุณครูให้การบ้านคุณครูจะให้โจทย์แบบนี้ เวลานักเรียนเริ่มทำก็เริ่มเขียนด้วยคำว่า วิธีทำ อ่า วิธีทำเสร็จแล้วขีดเส้นใต้ สองเส้นใต้คำว่าวิธีทำค่ะ โดยมีตัวตั้งคือ หกร้อยสามสิบเก้า เห็นไหมคะ หกร้อยสามสิบเก้า และตัวลบคือ สี่ร้อยสิบเก้า เห็นไหมคะ สี่ร้อยสิบเก้า อันดับแรกค่ะ เราต้องเขียนตัวตั้งก่อน หกร้อยสามสิบ เก้า หกร้อยสามสิบเก้า นี้ เลขเก้าคือหลักหน่วย เลขสามคือหลักสิบ และเลขหกคือหลักร้อย หลังจากนั้นค่ะ เขียนตัวลบลูก สี่ร้อยสิบเก้า เห็นไหมคะ คุณครูเขียนให้หลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย หลักสิบตรงกับหลักสิบ และหลักร้อยตรงกับหลักร้อยนะคะ แล้วใส่เครื่องหมายลบระหว่างตัวตั้งและตัวลบค่ะ เสร็จแล้วให้ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นเพื่อให้นักเรียนรู้ว่า สองจำนวนด้านบนนี้เป็นโจทย์ ด้านล่างนี้จะเป็นคำตอบแล้วนะคะ อ่า มาดูค่ะ เวลาลบให้เริ่มลบที่หลักหน่วยก่อนค่ะ เห็นไหมคะ หลักข้างหลังสุดคือหลักหน่วยนะคะ ให้เริ่มลบที่หลักหน่วยก่อน เป็น เก้าลบเก้า มีอยู่ เก้า ลบออก เก้า เลย เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ ศูนย์ นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ นักเรียนชูนิ้วขึ้นมา เก้า นิ้ว แล้วลบออกไป เก้า เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และ เก้า เมื่อนักเรียนลบออกไปหมดแล้วจะเห็นว่าไม่มีนิ้วเหลืออยู่เลยนะคะ ดังนั้นค่ะ เก้าลบเก้า เท่ากับ ศูนย์ ก็ใส่ ศูนย์ ลงไปให้ตรงกับหลักหน่วยเลยค่ะ เห็นไหมคะ เราลบที่หลักหน่วยเวลาเราใส่เราก็ต้องใส่ให้ตรงหลักนะคะ อันดับถัดไปค่ะ เราลบที่หลักสิบค่ะ เราลบที่หลักสิบ สามลบหนึ่งค่ะ ชูขึ้นมา สาม หักออกหนึ่งเหลือ สอง ค่ะ เสร็จปุ๊บ ไปดูที่หลักร้อยค่ะ หลักร้อยคือ หกลบสี่นะคะ หลักร้อยคือ หกลบสี่ ชูขึ้นมา หก ลบออกไป สี่ เหลือ สอง ค่ะ เมื่อนักเรียนได้คำตอบหมดแล้วนะคะ ลบครบหมดแล้ว ให้นักเรียนขีดเส้นใต้ สอง เส้นใต้คำตอบของนักเรียนค่ะ เพื่อให้นักเรียนรู้ว่านี่คือคำตอบของเรานะคะ นี่คือคำตอบของเรา หลังจากนั้นเขียนตอบตอบค่ะ ตอบตอบ ขีดเส้นใต้ สอง เส้น ให้นักเรียนขีดด้วยไม้บรรทัดนะคะ อ่า เมื่อตอบตอบแล้ว เอาคำตอบมาเขียนเป็นเลขไทยค่ะ สองร้อยยี่สิบ นั่นเองค่ะ อ่า เมื่อนักเรียนตอบตอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนขีดเส้นใต้เพื่อจบข้อค่ะ จบหนึ่งข้อนะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ข้อที่สอง คุณครูให้โจทย์ว่า สามร้อยเจ็ดสิบหก ลบกับ สองร้อยสามสิบสี่ ค่ะ เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม นี่คือโจทย์ที่คุณครูให้ อ่ะ เริ่มด้วยการเขียนวิธีทำค่ะ วิธีทำนะคะ และขีดเส้นใต้สองเส้นค่ะ ให้นักเรียนใช้เป็นบรรทัดนะคะ เขียนตัวตั้งค่ะ สามร้อยเจ็ดสิบหก และเขียนตัวลบค่ะ สองร้อยสามสิบสี่ ค่ะ ให้หลักตรงกัน หลังจากนั้นเขียนเครื่องหมายลบให้อยู่ระหว่างตัวตั้งและตัวลบค่ะ เสร็จแล้วให้นักเรียนขีดเส้นหนึ่งเส้น เพื่อให้นักเรียนรู้ว่า สามร้อยเจ็ดสิบหก และ สองร้อยสามสิบสี่ ตรงนี้เป็นโจทย์นะคะ แล้วเริ่มทำแล้วค่ะ การลบเริ่มลบที่หลักหน่วยค่ะ เห็นไหมคะ หลักหน่วยคืออยู่ข้างหลังสูตรคือ หก ลบ สี่ ชูขึ้นมา หก ลบออกไป สี่ ค่ะ เหลือ สอง ค่ะ อ่า ใส่ สอง ให้ตรงหลักหน่วยค่ะ หลังจากนั้นลบหลัก สิบ ค่ะ ชูขึ้นมา เจ็ด ลบออกไป สาม ชูขึ้นมา เจ็ด ลบออกไป สาม เหลือ สี่ ค่ะ และสุดท้ายค่ะ หลักร้อย ชูขึ้นมา สาม ลบออกไป สอง ค่ะ เหลือเท่าไหร่คะ หนึ่ง ค่ะ หลังจากนั้นขีดเส้นใต้ สอง เส้นค่ะ เพื่อให้รู้ว่านี่คือคำตอบของเรา และเขียนตอบตอบเลยค่ะ ตอบตอบเขียนเป็นเลขไทยนะคะ สองร้อยสี่สิบสอง ค่ะ อ่า เมื่อเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขีดเส้นใต้จบข้อค่ะ แบบนี้นะคะ คุณครูจะพาทำสองข้อ และจะให้การบ้านนักเรียนทำด้วยตัวเองอีกสามข้อนะคะ อ่า ข้อที่สาม คุณครูจะเขียนโจทย์ไว้ให้นะคะ เก้าร้อยสี่สิบห้า ลบด้วย สี่ ร้อยสิบสาม เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีทำแบบที่คุณครูพาทำเลยนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ เจ็ดร้อยสามสิบห้า ลบกับ ห้าร้อยสองค่ะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม และข้อห้า ข้อสุดท้ายนะคะ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ลบกับ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีทำเหมือนที่คุณครูพาทำในข้อหนึ่งและข้อสองนะคะ หลังจากนั้นให้ผู้ปกครองถ่ายรูปส่งคุณครูในกลุ่มไลน์ คุณครูจะทำการตรวจให้นะคะ ยังไม่ต้องใส่อัลบั้มนะคะ เดี๋ยวคุณครูตรวจเสร็จคุณครูจะเอารูปไปใส่ลงในอัลบั้มให้เองค่ะ และคุณครูจะเก็บคะแนนเลยนะคะ จากการตรวจในครั้งที่จากการที่นักเรียนถ่ายรูปส่งมาค่ะ สำหรับวันนี้วิชาคณิตศาสตร์ สวัสดีค่ะ